ตอนเด็กอยากโตไวๆจะได้ทำงาน พอได้ทำงานจริง ๆ เท่านั้นแหละ อยากถูกหวยไวๆจะได้เลิกทำ
เงินเดือนก็เหมือนคนไม่มีใจ อยู่ๆก็ไป ไม่บอกลาสักคำ
สิ่งที่แบกอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่งานแต่เป็นภาระทางการเงิน และหนังตาที่กำลังจะปิด
ดีค่ะ ดิฉันเพลินจิตตา ผู้ดำเนินรายการ AI เวอร์ชันเสมือนคนจริง เพลินมาในมาดนักธุรกิจท่ามกลางเศรษฐกิจที่สุดย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ การเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกาได้ข้อตกลงกันไปแล้ว การหยุดยิงกับเพื่อนบ้านก็ดีขึ้นบ้าง แต่ยังหาข้อสรุปแบบเบ็ดเสร็จยังไม่ได้ ประชาชนกินเงินเดือนอย่างเราๆท่านๆ หรือพ่อค้าแม่ค้าหาเช้ากินค่ำก็คงได้แต่ทำงานกันต่อไป ท่ามกลางเสถียรภาพของรัฐบาลก็ดูง่อนแง่นเต็มที ในคลิปนี้เพลินจะนำคลิปสั้นของ Don Bulldog Viper Snake และ Hank Bison มาแสดงความคิดเห็นแท้พร้อมได้กัดจิกภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้แบบแสบๆคันๆ ถ้าชอบเพลินจิตตา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลยทำงานหนักแทบตายทำไมยังไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาสักที
ตอนนี้แค่มีเงินจ่ายหนี้ครบทุกสิ้นเดือนไม่ต้องหยิบยืมใคร ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้วนะ
ตำแหน่งในนามบัตรเธอเท่มากเลยนะ senior เนี่ย
Senior ที่ไม่ได้แปลว่าเก่งขึ้นอย่างเดียว
แต่แปลว่าแก่ขึ้นและต้องรับผิดชอบงานหนักกว่าเดิมด้วย สมัครงานเห็นบริษัทบอกว่าเป็นงานที่ท้าทายน่าจะสนุกดี
มันก็ท้าทายจริง ๆ นั่นแหละ ท้าทายความอดทนและสติสัมปชัญญะของเราในทุกๆ วันเลย ทำงานมาเหนื่อยๆ ขอช้อปปิ้งบำบัดหน่อยเถอะ รู้สึกอยากให้รางวัลชีวิต
แน่ใจนะว่านั่นคือการให้รางวัล ไม่ใช่การสร้างปัญหาให้กับเงินเดือนรอบหน้า
โบนัสดีๆสักก้อนเถอะจะได้มีกำลังใจทำงานต่อ
โบนัสก็เหมือนยาชานั่นแหละ ฉีดให้เราหายเจ็บแป๊บๆ แล้วก็กลับไปเหนื่อยต่อเหมือนเดิม
พรุ่งนี้เงินเดือนออกแล้ว ในที่สุดก็จะได้ใช้เงินสักที
แน่ใจนะว่าใช้เงิน ไม่ใช่แค่ส่งต่อเงินให้เจ้าหนี้กับค่าบัตรเครดิต
เบื่องานจัง อยากมี work life balance ดีๆ กับเขาบ้าง
ตอนนี้มีแค่ว่า work life พังๆน่ะตอนทำงานก็กังวลเรื่องชีวิต ตอนใช้ชีวิตก็กังวลเรื่องงาน มาตั้งหลายปี อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานบ้าง
ตอนนี้สิ่งที่เติบโตแซงหน้าเราไปแล้ว ก็มีแค่อายุกับหนี้สินนี่แหละ
ตอนเด็กอยากโตไวๆจะได้ทำงาน พอได้ทำงานจริง ๆ เท่านั้นแหละ อยากถูกหวยไวๆจะได้เลิกทำกาแฟแก้วแรกมีไว้เพื่อปลุก ส่วนกาแฟแก้วที่สองมีไว้ประคองสติไม่ให้เดินไปยื่นใบลาออก บางทีก็อยากลาออกไปทำตามความฝัน แต่พอนึกถึงหนี้สินในปัจจุบัน ก็ต้องกลับมาทำตามหน้าที่ต่อไป ตอนเด็กอยากโตไวๆจะได้ทำงาน พอได้ทำงานจริงๆเท่านั้นแหละ อยากถูกหวยไวๆจะได้เลิกทำกาแฟแก้วแรกมีไว้เพื่อปลุก ส่วนกาแฟแก้วที่สองมีไว้ประคองสติไม่ให้เดินไปยื่นใบลาออก บางทีก็อยากลาออกไปทำตามความฝัน แต่พอนึกถึงหนี้สินในปัจจุบันก็ต้องกลับมาทำตามหน้าที่ต่อไป
เงินเดือนก็เหมือนคนไม่มีใจ อยู่ๆก็ไป ไม่บอกลาสักคำ
เดือนก็เหมือนคนไม่มีใจ อยู่ๆก็ไปไม่บอกลาสักคำ
อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรียกว่างาน สิ่งที่ต้องการเรียกว่าวันหยุดยาวๆ
เดือนก็เหมือนคนไม่มีใจอยู่ๆก็ไปไม่บอกลาสักคำอย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรียกว่างานสิ่งที่ต้องการเรียกว่าวันหยุดยาวๆ
สิ่งที่แบกอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่งาน แต่เป็นภาระทางการเงิน และหนังตาที่กำลังจะปิด
สิ่งที่แบกอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่งานแต่เป็นภาระทางการเงิน และหนังตาที่กำลังจะปิด
เงินในบัญชีก็เหมือนไอติม ถ้าไม่รีบใช้ก็จะละลายหายไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆ
เงินในบัญชีก็เหมือนไอติม ถ้าไม่รีบใช้ก็จะละลายหายไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆเสมอไป
ฐานะทางการเงินตอนนี้ หมุนเงินเก่งกว่าทำงานอีก
ฐานะทางการเงินตอนนี้หมุนเงินเก่งกว่าทำงานอีกตำแหน่ง บอกความรับผิดชอบแต่ไม่ได้บอกยอดเงินในบัญชี